ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับรอบ 16 ทีมสุดท้ายก็ได้มีการจับสลากกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรอัลมาดริดของเราได้เจอกับลิเวอร์พูลนะครับก็อยากจะถามว่าเรามาลองเป็นแฟนกันเลยไหมถ้าจะเจอกันเร็วขนาดนี้ ก็ถือว่าเป็นคู่ที่น่าสนใจนะครับสำหรับคนที่ดูฟุตบอลนะครับเพราะว่าคู่นี้เป็นแมตช์ rerun นัดชิง UCL นัดล่าสุดนะครับได้มาเจอกันไวมากในรอบ 16 ทีมสุดท้ายเรามาดูคู่อื่นนะครับว่ามีใครเจอใครบ้างนะครับคู่แรกนะครับก็จะเป็น RB ไลป์ซิกเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้คลับเบิร์กนะครับเจอกับเบนฟิก้าเอซีมิลานเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับเจอกับนาโปลีโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เจอกับเชลซีอินเตอร์มิลานเจอกับ FC ปอร์โตและบาเยิร์นมิวนิกจะเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมนนะครับในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับก็จะเริ่มแข่งขันกันในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ถามว่าเรอัลมาดริดจะสามารถเอาชนะลิเวอร์พูลได้หรือไม่ในตอนนั้นนะครับเราก็ต้องรอดูกันก่อนนะครับว่าฟอร์มของลิเวอร์พูลจะเป็นอย่างไรและฟอร์มเรอัลมาดริดจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเราค่อยมาวิเคราะห์กันตอนนั้นเลยทีนี้นะครับอย่าลืมนะครับว่าคืนนี้เรอัลมาดริด มีคิวลงแข่งขันนะครับในเวลาตี 3นะครับจะลงเล่นในรายการลาลิก้าสเปนนัดที่ 13 นะครับจะออกไปเยือนทีมราโยบาเยกาโนนะครับซึ่งสถานการณ์ตารางคะแนนตอนนี้บาร์เซโลนานำเรอัลมาดริดอยู่ 2 แต้มนะครับบาร์เซโลนามีอยู่ 34 แต้มและเรอัลมาดริดมีอยู่ 32 แต้มแต่เรอัลมาดริดแข่งน้อยกว่า 1 นัดนะครับหากเรอัลมาดริดสามารถเอาชนะได้ในคืนนี้ก็จะทำให้เรอัลมาดริดขึ้นไปเป็นจ่าฝูงเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับและเรอัลมาดริดพร้อมหรือไม่ในคืนนี้นะครับสถานการณ์ของเรอัลมาดริดตอนนี้นะครับด้วยสภาพทีมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีในระดับหนึ่งนะครับจะขาดเพียงแค่คาริมเบนเซม่าอันโตนิโอรูดิเกอร์และก็โทนี่โครสนะครับที่เพิ่งติดโทษแบนนะครับเพราะว่าไปโดนใบแดงในนัดล่าสุดนะครับคืนนี้นะครับเวลาตี 3นะครับเรามาช่วยกันเชียร์นะครับให้เรอัลมาดริดสามารถคว้า 3 แต้มให้ได้นะครับพร้อมกันนะครับที่หน้าจอทีวีนะครับแล้วเจอกันนะครับ Uno dos tres a la Madrid.